เรามาดูนะครับลักษณะการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคนะครับ ถ้าเราดูในอันนี้ครับในแบบ Basic Version นะที่ผู้บริโภคอยากจะซื้อสินค้านะครับมีทั้งหมด 5 step ด้วยกัน step แรกเขาเรียกเป็น awareness คือลูกค้าครับอาจจะเกิดการรับรู้นะรู้จักกับสินค้าหรือว่าบริการนั้นๆผ่านการมองเห็นต่างๆที่เป็น access อะไรก็แล้วแต่ นะครับ ถ้าและหลังจากนั้นนะครับก็คือ familiarity นะครับก็คือ คิดรับรู้แล้วใช่ไหม การให้ใจหมายความว่าเมื่อลูกค้าได้รับรู้สินค้าและบริการของเราแล้วเราต้องทำให้ลูกค้าครับสร้างความคุ้นเคยให้ลูกค้ามีใจกับผลิตภัณฑ์หรือบริการของเราให้ได้ นะครับหลังจากนั้นก็จะมาขั้นของ consideration ก็คือการตัดสินใจเลือกแล้ว ให้ความสนใจเปรียบเทียบตัวเลือกต่างๆและลูกค้าก็เริ่มทำการพอคุ้นเคยเขาจะเริ่มมีแบรนด์ต่างๆใช่ไหมเราจะทำไงให้ลูกค้าสนใจ ในตัวเลือกของเราและเขาเลือกเรา นะครับหลังจากนั้นก็คือ purchase ก็คือตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการ นะครับแล้วก็ loyalty ก็คือเกิดความประทับใจซื้อซ้ำและบอกต่อเพื่อนให้มาซื้อสินค้าเราด้วย step หลักๆอะครับของพฤติกรรมผู้บริโภคมีแค่ 5 อย่างเท่านั้นเอง คือพอเขาเกิดการ awareness รับรู้สินค้าและบริการของเรารู้จักแล้วสร้างความคุ้นเคยให้มีลูกค้ามีใจแล้วก็จะเริ่มพิจารณาแล้วจะซื้ออะไรดีเปรียบเทียบตัวเลือกต่างๆพอเขาพิจารณาเปรียบเทียบตัวเลือกได้แล้วตัวไหนดีกว่าที่ต้องการ ก็ทำการตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการนั้นเลย พอซื้อสินค้าและบริการนั้นอีก ก็จะเกิดเป็น loyalty นะครับถ้าลูกค้าเกิดความประทับใจในสินค้าที่เราเสนอให้เขาไปหรือบริการที่เสนอให้เขาไปเขาเกิดความใจเกิดการรักในแบรนด์ นะเป็น image นะครับที่แบบมีจงรักภักดีต่อสินค้านั้นๆน่ะมันก็จะเกิดความประทับใจซื้อซ้ำและบอกต่อให้คนอื่นมาใช้เหมือนเขาด้วยแบบนี้ครับ ดังนั้นหลักๆก็คือมีอยู่ 5 ขั้นตอนด้วยกัน เป็นพื้นฐานนะแต่ในยุคใหม่ครับของการทำการตลาดยุคใหม่ในการตัดสินใจของผู้บริโภคอ่ะ จะมีการปรับนะครับที่เป็นลักษณะแบบ hourglass นะครับ hourglass ก็คือเป็นแบบนาฬิกาทราย นะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็นขั้นของ pre-purchase กับ post purchase ก็คือขั้นก่อนซื้อในการตัดสินใจก่อนซื้อนะกับขั้นหลังซื้อ มีการตัดสินใจเป็นลักษณะแบบไหนจากเดิมที่เป็น normal awareness familiarity นะครับ consideration purchase แล้วก็ loyalty นะครับเปลี่ยนมาเป็น pre-purchase กับ post purchase นะครับมาดูว่า ลักษณะการตัดสินใจของผู้บริโภคเป็นแบบไหน ขั้นแรกครับก่อนที่เขาจะตัดสินใจใช่ไหมครับมันคือการ engagement ก็คือ brand awareness ก็คือการตระหนักในรู้จักแบรนด์ต่างๆรับรู้ผ่านสื่อต่างๆที่ลูกค้าหรือผู้บริโภคเห็นนะเห็นผ่านโฆษณาทีวี Instagram Facebook Twitter ต่างๆในเครือข่ายสังคมออนไลน์ต่างๆหรือเว็บไซต์แอปพลิเคชันก็ได้ นะเริ่มเกิด brand awareness รู้จักแบรนด์ต่างๆ รับรู้ผ่านสื่อต่างๆ หลังจากนั้นเขาจะทำอะไรครับ education ก็คือทำการศึกษาและ problem identification คือระบุปัญหาที่พบเจอและต้องการจะแก้ไขนะครับก็เริ่มศึกษาแล้ว ถัดมาคือ research research ก็จะเป็น investigate solution นะครับ ก็เป็นการหาข้อมูลและ solution ที่จะตอบโจทย์ในสิ่งที่เขาต้องการ หรือสิ่งที่ลูกค้าหรือผู้บริโภคต้องการ หลังจากนั้นจะทำการ evaluation ก็คือทำการ assess ก็คือประเมินความพึงพอใจของตนเองต่อตัวเลือกเหล่านั้นที่เขาอาจจะมีเป็นแบบ list ไว้แล้วละ และเขาเข้ามาคิดในสมองเขาว่าจะประเมินความพึงพอใจว่าเขาควรจะเลือกตัวไหนดีนะครับ หลังจากนั้นจะเป็น justification นะ justification ก็คือเป็นการ justify และ qualify value ก็คือการตัดสินใจนะครับ แล้วก็ทำการวางแผนการซื้อที่เหมาะสมกับสิ่งที่เขาต้องการของตัวเอง ก็เริ่มตัดสินใจที่จะซื้อแล้วนะครับ อันเนี้ย5 step เนี่ยจะเป็นขั้นของ pre-purchase ขั้นก่อนที่จะทำการซื้อสินค้าของผู้บริโภคเขาจะคิดประมาณแบบนี้ ตาม step แบบนี้ หลังจากนั้นนะครับก็จะเริ่มการทำถ้าเขาตัดสินใจเรียบร้อยแล้ว ขั้น purchase คือซื้อสินค้าเลย ซื้อสินค้าและบริการเลยนะครับ พอซื้อสินค้าบริการเสร็จปุ๊บ ถัดมาเราจะไม่ทิ้งนะ แปลว่าเราดูพฤติกรรมผู้บริโภคจะมีการทำต่อๆไป หมายความว่าพอเขาซื้อเสร็จนะครับ ก็จะอยู่ในขั้นของ adoption adoption ก็คือเป็นลักษณะของ onboarding implementation ก็คือนำสินค้าและบริการไปใช้ คือซื้อแล้วก็ต้องใช้สินค้านั้นถูกต้องป่ะหรือบริการนั้นนะครับ หลังจากที่เขาใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วอะถัดมาคือ retention retention ก็คือเป็นการ satisfaction and success ก็คือสำรวจความพึงพอใจต่อสินค้าและก็บริการนะครับ อันนี้สำคัญนะในการตลาดยุคใหม่อะเราดูพฤติกรรมผู้บริโภคปุ๊บ เราต้อง support ทุกพฤติกรรมของผู้บริโภคใน hourglass หรือการตลาดที่เป็นนาฬิกาทรายแบบนี้ครับนะครับดังนั้นจากเดิมที่ลูกค้าซื้อไปเสร็จ เราต้องมีบริการหลังการขายหรือว่ามอนิเตอร์หลังการขายด้วยนะครับพอลูกค้าไปใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องทำการสำรวจความพึงพอใจต่อสินค้าและบริการ หลังจากนั้นก็ expansion expansion ก็คือถ้าหากเขาพอใจครับ เขาก็จะเกิดการซื้อต่อ หรือว่าซื้อสินค้าอื่นๆ จากแบรนด์ที่เขาซื้อมาแบบนี้ครับ ก็คือเกิดการขยายวงกว้างมากขึ้น อันนี้พฤติกรรมของผู้บริโภคนะ ก็จะเป็น upsell หรือว่า cross sell cross ร่วมกันจากแบรนด์ในร้านนี้หรือว่าแบรนด์อื่นๆ ก็ได้นะครับ ก็จะเริ่มกระจายวงกว้างมากขึ้นนะครับ แล้วก็มาถึงขั้นของ advocacy นะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะแบบ loyalty นะครับ and evangelism ก็คือเป็นบอกต่อเกี่ยวกับสินค้าและก็บริการไปในทิศทางที่ดีนะที่จะสรุปมาขอเนี่ยครับสำคัญมากเลยนะครับ ในยุคของการตลาดสมัยใหม่นะครับ จากเดิมที่เป็น basic ในการตัดสินใจซื้อสินค้าของลูกค้าหรือผู้บริโภคเขาแค่รับรู้ คุ้นเคยโอเคตัดสินใจแล้วก็ทำการซื้อแล้วก็ซื้อซ้ำบอกต่อ แต่ถ้าเราเจาะ field ลึกเข้าไปอ่ะมันจะมีขั้นของการก่อนซื้อกับขั้นของการหลังซื้อนะครับในการจะทำให้รู้จักแบรนด์แล้วค่อยศึกษาหลังจากนั้นก็คือหาข้อมูลต่างๆในเชิงวิจัยมาเทียบกันนะครับเป็นในเชิงของ solution ไหนตอบโจทย์สุด นะครับเราเข้ามา evaluation นี่คือทำการประเมินความพึงพอใจของตนเองว่าเขาควรจะเลือกแบรนด์หรือว่าสินค้าอะไรดีแล้วก็ตัดสินใจเลือกแล้วก็จ่ายเงิน และก็นำไปใช้ และเขาก็จะประเมินความพึงพอใจหรือว่าผู้ประกอบการนักธุรกิจจะส่งให้เขาประเมินเป็นเรตติ้งไปด้วยก็ได้ นะครับแล้วก็จะเริ่มถ้าเขาพอใจก็จะเริ่มซื้อต่อซื้อซ้ำไปเรื่อยๆนะครับซื้อสินค้าอื่นๆในทิศทางเดียวกันไปด้วย advocacy อย่างเงี้ยครับก็คือจงรักภักดีและก็คือใช้สินค้าบอกต่อ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นช่วยประชาสัมพันธ์ให้อันนี้ครับคือทิศทางและแนวโน้มของผู้บริโภคในยุคดิจิตอลอันนี้จะเป็นลักษณะของการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคนะครับ ถ้าอาจารย์เปรียบเทียบนะครับของ ผู้บริโภคนะครับในแต่ละยุคเราสังเกตดูนะ ในคนที่เป็น gen ยุคของ Baby Boomer นะครับ context หรือว่าบริบทนะในตั้งแต่เขาเกิดมาและการใช้ชีวิตของเขาอาจจะเป็นลักษณะแบบ post war คือเกิดในหลังสงครามโลก นะครับแล้วก็อาจจะมีเชิงของ การทำสงครามในช่วงนั้นอยู่นะครับพฤติกรรมนะครับเขาจะเป็นลักษณะแนวคิดแบบเชิงของการปฏิวัติ ที่ยังเป็นสังคมของช่วงหลังสงครามเกิดขึ้นอยู่มีแนวคิด เป็นลักษณะ idealism นะครับแล้วก็ สิ่งที่เขาบริโภคอ่ะเป็นบริโภคเรื่องของคตินิยม นะครับแล้วก็ดูในเรื่องของป้ายไวนิลหรือว่าภาพยนตร์นะที่เขาจะเสพกัน ในยุคของ Baby Boomer นะในช่วงการบริโภคถ้าเรามาดูในของคนที่เป็น Gen X นะครับ context หรือว่าบริบทนะครับก็คือเกิดในช่วงของการเปลี่ยนผ่านของการเปลี่ยนแปลงของการเมือง นะครับ ระบบทุนนิยมนะครับ ต่างๆเน้นในเรื่องของคุณธรรม นะครับ พฤติกรรมนะครับก็คือเขาจะชอบในเรื่องของที่เป็นลักษณะแบบเป็นรูปธรรมไม่ชอบอะไรที่เป็น idealism ที่แบบจับต้องไม่ค่อยได้แต่เขาชอบที่แบบเป็นรูปธรรม มีการแข่งขันแล้วก็เป็นลักษณะของการ individualistic ก็คือเป็นปัจเจกคน ที่อยากจะทำด้วยตัวเอง นะครับ สิ่งที่บริโภคนะครับก็จะเป็นพวกแบรนด์สินค้าต่างๆหรือว่าเป็นรถยนต์นะครับหรือว่าเป็นข่าวเป็น article ที่แบบ luxury หน่อย นะครับถ้าเป็น Gen Y นะครับยุค Millennial ก็คือจะเป็นเกิดมาในช่วงของการใช้ชีวิตที่เป็น globalization และโลกาภิวัตน์นะครับเป็นมีเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ นะครับแล้วก็เศรษฐศาสตร์ต่างๆแล้วก็มีการเกิดขึ้นของอินเทอร์เน็ต นะครับพฤติกรรมก็เลยจะเป็นลักษณะแบบ globalist เลยก็คือเป็นคิดได้หมดทำได้ทุกอย่างที่เป็น global นะครับคือกวาดใหญ่มากขึ้นนะครับแล้วก็ชอบเป็นคนที่แบบ questioning มีการตั้งคำถามต่างๆ บริโภคในเนี่ยของคน Gen Y จะเน้นที่ประสบการณ์มากกว่า คือเน้นสิ่งที่เป็น experience นะครับแล้วก็ชอบพวกไป job ที่เป็นแบบเทศกาล festival นะครับหรือไป travel แล้วก็ flagship ก็คือชอบตั้งธงปักธงไว้ว่าอยากจะทำอะไรนู่นนี่นั่นนะครับเป็นคนแบบชอบความท้าทายที่อยากจะทำสิ่งใหม่ๆนะครับถ้าเป็นคนแบบ Gen Z นะครับก็คือเกิดมาเป็น context ที่เป็นลักษณะของบริบทของ mobility นะเกิดมาใช้มือถือได้แล้ว มีสมาร์ทโฟนแล้วนะครับมีแท็บเล็ตมีทุกอย่างสมาร์ทวอชต่างๆได้หมดนะเป็น social network นะครับแล้วก็เป็น citizen ที่เป็น digital native แล้วนะครับก็คือจะเป็นพฤติกรรมเขาเป็นชอบแบบ communication นะพูดนู่นนี่นั่นได้ แล้วก็ชอบแบบ realistic ที่เป็นของจริงๆนะครับการบริโภคจะบริโภคลักษณะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นแบบ unique เลย uniqueness นะแล้วก็ไม่จำกัด unlimited นะครับแล้วก็มีจริยธรรม อันนี้สังเกตดูนะจากการเก็บข้อมูลของ McKinsey นะครับเรา and Company นะครับเขาจะทำการสกัดขึ้นมาว่า context นะครับคือบริบทของการใช้ชีวิตนะของในช่วงเจนต่างๆ ที่เขาเกิดมาแล้วก็พฤติกรรมการทำอะไรบางอย่างของเขาในการใช้ชีวิต แล้วก็การบริโภคจะเน้นไปที่อะไรมากขึ้น ดังนั้นในความหมายก็คือเวลาเราเป็นผู้ประกอบการนะครับ เราก็ต้องดูว่าวิเคราะห์ในแต่ละเจนให้ได้นะว่าแต่ละเจนน่ะเขามีการใช้ชีวิตเป็นลักษณะแบบไหน พฤติกรรมเป็นแบบไหน และบริโภคก็คือแบบซื้อของสินค้านู่นนี่นั่นอะไรมากกว่า แล้วเราค่อยดูเป้าหมายของเรา แล้วก็ดูว่าจะเจาะ segmentation ของกลุ่มลูกค้าลักษณะแบบไหน เรามาดูนะครับ 10 Hot Consumer Trends นะครับในปี 2030 อีก 10 ปีข้างหน้าเราดูว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างในของพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับ สังเกตดูนะโดยปกติเราจะมีประสาทสัมผัสทั้ง 5 ใช่ไหมหูตาจมูกปากก็คือมีการฟังนะครับ มีการลิ้มรส มีการดมกลิ่น มีการมองเห็น มีการสัมผัสนะครับ ในเทรนด์ถัดมานะครับ มันจะเป็นประสาทสัมผัสที่ 6 แล้วที่เรียกว่า mind mind คือจิตใจสมองของเรานั่นเองที่สามารถเกิด impact บางอย่างกับสินค้าและบริการได้นะในอีก 10 ปีข้างหน้าดังนั้นเทรนด์ของ consumer trend ที่จะเกิดขึ้นในอีก 10 ปีข้างหน้าคือปี 2030อ่ะก็เพิ่ม mind เข้ามาที่เป็นจิตใจเข้ามาด้วย ในการให้สมองสั่งงานบางอย่างเกิดขึ้น นะครับเราดูเทรนด์นะครับทั้ง10 เทรนด์นะเทรนด์แรกเขาบอกว่าสมองของคุณนะครับ สามารถเป็น user interface ได้หมายความว่าสมองของเราอ่ะ เราสามารถจะสั่งงานอุปกรณ์ หรือว่าช้อปปิ้งต่างๆ ได้โดยผ่านกระบวนการคิดของสมองและสั่งงานได้เลย ใน 10 ปีข้างหน้านะครับ ที่เขา predict ไว้ นะครับ เสียงนะครับ เสียงก็จะเป็นสื่อที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของผู้บริโภคได้เลยมากขึ้นนะครับ ในการใช้เสียงเข้ามาช่วยแบบยกตัวอย่างยุคไปแบบ Siri เนี่ยมีการโต้ตอบโดยการใช้เสียงซึ่งกันและกันในอนาคตก็จะมีการอะไรแพร่หลายมากขึ้น นะครับ หรือ any flavor you want ปากก็คือการลิ้มรสนั่นเองก็คือเราสามารถจะลิ้มรสสิ่งที่ต้องการได้เลยนะครับ เป็นลักษณะแบบอยากได้กินอยากได้แบบไหนก็บอกได้เลย นะครับ หรือเป็น 4 ก็คือเทรนด์ที่ 4 คือเป็น Digital Aroma ก็คือ ปรับแต่งกลิ่นที่เราชอบได้เองแบบนี้ครับ เป็นแบบ Digital Aroma Total Touch นะสามารถ เพิ่มการสัมผัสต่างๆ ได้เยอะมากขึ้นในสกรีนต่างๆ แบบในรูปเนี่ยครับ นะครับ อันนี้จะเป็นประสาทสัมผัสของ Mind ก็คือสมองจิตใจนะครับ ในการสั่งงานคือเป็น Mind เป็น Sound คือเสียงนะครับ เป็นปากก็คือลิ้มรสนะครับ เป็นกลิ่น แล้วก็เป็นการสัมผัส 6 ก็คือจะเป็น merge เป็น reality ก็คือเอาประสาทสัมผัสของหู การสัมผัสและตาครับมาร่วมกันก็จะเป็นลักษณะแบบทางด้านของ AR หรือ VR หรือทำเป็น Mixed Reality เงี้ยให้เกิดขึ้น นะครับ หรือเป็น Verify as real ก็คือเอาประสาทสัมผัสทั้ง 5 ครับมาทำงานร่วมกัน นะครับในการจะสั่งซื้อสินค้าหรือบริการต่างๆ ที่ต้องใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 มาช่วยในการบริโภคสินค้าบางอย่าง นะครับ หรือเป็นลักษณะของการทำพวก Post Privacy Consumer นะครับ การรักษาความเป็นส่วนตัวต่างๆ อันนี้เป็นเทรนด์นะครับที่จะเกิดขึ้น หรือเป็นพวก Connect Sustainability นะครับ หรือเป็น Sensational Service อันนี้ครับเป็นเทรนด์ที่จะมาในปี 2030 ก็คือจะเพิ่มประสาทสัมผัสที่ 6 ก็เรียกว่า Mind เข้ามาผนวกนะครับ ดังนั้นสังเกตว่า พฤติกรรมผู้บริโภคอะครับจากเดิมที่เราสัมผัสแบบทั่วๆไป มันก็จะมีกระบวนการคิดของสมองเข้ามาช่วย ให้เราสามารถสั่งสินค้าหรือสั่ง interact กับอุปกรณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้การบริโภคจะเสมือนจริงมากขึ้น นะครับ หรือว่าแบบการซื้อสินค้าผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยครับในหน้าจอเรา ในอนาคตคืออาจจะเป็นลักษณะแบบ Mixed Reality หรือเป็น VR หรือเป็นอะไรบางอย่างที่เราสามารถเอามือไปสัมผัสของได้ ลักษณะเหมือนของจริง ๆ แบบนี้ครับ อันนี้เป็น Hot Consumer Trends ที่จะมาแรงในปี 2030 นะครับ จากข้อมูลของ Ericsson นะครับ